ทีนี้ข้อสุดท้ายที่จะพูดสำหรับวันนี้ก็คือฟ้าสาง ทางสิทธิมนุษยชน ฟ้าสางทางสิทธิมนุษยชน เรื่องนี้พวกนักศึกษาทั้งหลายเขาบูชากันนัก เขาทำตัวเป็นผู้ออกรับออกต่อต้านที่ไหนมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน เขาก็เห็นเป็นเรื่องใหญ่ออกต่อต้านถือเป็นงานชิ้นเอกของนักศึกษา ฟังดูเพียงเท่านี้มันก็ถูกถูกต้องดีเป็นผู้เสียสละแบบพระโพธิสัตว์เลย ให้เกียรติเป็นแบบพระโพธิสัตว์ระดับพระโพธิสัตว์เลย แต่ว่าอย่าทำไปได้ทำหลับหูหลับตาทำมืดมิด บางทีมันเป็นการ ถูกต้องที่ที่คนคนนั้นมันจะต้องถูกลงโทษเช่นนั้น หรือว่ากรรม ผลกรรมมันจัดให้เขาต้องเป็นไปเช่นนั้น ดูคล้ายๆกับว่าเขาถูกละเมิดสิทธิแห่งมนุษยชนของเขาอย่างมากมาย เราต้องดูให้ดีๆ อย่าหลับหูหลับตา เรียกว่าแทรกแซงเข้าไปอย่างคนโง่ ถ้ามันเป็นเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนเห็นอยู่โดยประจักษ์ แน่นอน ก็ได้ช่วยกันต่อต้านอย่าให้เขาสูญเสียความยุติธรรมและอิสรภาพ แต่อย่าลืมว่าบางอย่างมันทำไม่ได้ เหมือนว่า ถ้างูมันกินเขียดมันคาบเขียดร้องแอดแอดอยู่ในปาก เราเห็นอยู่นี่เราจะทำอย่างไร ไอ้งูมันก็ว่ามันก็มีสิทธิที่จะกินเขียด เราจะไปห้ามไม่ให้มันกิน มันก็ละเมิดสิทธิ ของงู ไม่ว่าจะไปช่วยเขียดรักษาสิทธิของเขียด ถ้าเรื่องอย่างนี้แล้วมันต้องยกให้ว่ามันเป็นเรื่องของกรรม เป็นเรื่องของระบบธรรมชาติไปตามกรรมกันบ้างสิ มันก็ควรจะพิจารณาดู ให้ดีว่ามันควรจะจะทำอย่างไรควรจะช่วยในกรณีเช่นไร และช่วยไม่ได้ในกรณีเช่นไรหรือไม่เข้าไปข้องแวะในกรณีเช่นไร ในในกรณีเช่นไรจะใช้เมตตา ในกรณีเช่นไรจะใช้อุเบกขา ถ้าถ้าไปทำไปในกรณีที่ควรใช้อุเบกขา มันก็กลายเป็นมนุษย์เสือกกะโหลก เป็นมนุษย์เสือกกะโหลก ไปทำหน้าที่ที่ไม่ไม่ใช่หน้าที่ เดี๋ยวนี้ ประเทศทั้งหลายในโลก ประเทศน้อยๆกำลังถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยการกระทำของประเทศใหญ่ๆอยู่ทั่วไป แล้วใครมันไปต่อต้านได้ ที่ในภายในประเทศแต่ละประเทศคือระหว่างบุคคลหรือหมู่คณะ มันก็มีคนบางหมู่บางคณะหรือบางคนถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่ทั่วๆไปเห็นได้ ผู้ที่จะเข้าไปแทรกแซงเพื่อป้องกันนั่นก็ควรจะทำให้ถูกต้อง ระวังให้ดีๆให้มันประกอบด้วยเหตุผล ความถูกต้อง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเป็น โอกาส สำหรับกระทำเพื่อหาชื่อเสียงซะแล้ว เพื่อหาชื่อเสียงให้เขายกยอยกย่องซะแล้ว ทั้งที่ตนเป็นคนเสือกกะโหลกไม่เข้าท่า คนก็ยกย่องสรรเสริญว่าเออนี่มันเห็นแก่ผู้อื่นมันคุ้มครองสิทธิ ของผู้อื่นอย่างพระโพธิสัตว์ มันหลงไหลในเกียรติยศอันนี้มันจึงกระทำกันอยู่มาก บางทีก็จะเป็นเครื่องอ้าง เพื่อเข้าไปทำในบางสิ่งบางอย่างจะไปค้นบ้านคนบางคน ซึ่งตามธรรมดาเข้าไปค้นไม่ได้ แต่เมื่ออ้างสิทธิมนุษยชนแล้วไปค้นบ้านเขาได้อย่างนี้ก็ได้ ถ้าอย่างนี้แล้วมันเป็นการไม่ซื่อแล้วไม่ตรงแล้ว อ้างไงของดี ไปเป็นโอกาสแห่งของชั่ว ของตนเอง ไอ้เรื่องถูกละเมิดถูกกดขี่ข่มเหงนี่ มันมันมันจำเป็น ที่ต้องมีในโลกเพราะว่าในโลกนี้อำนาจมันเป็นใหญ่นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าวะโสอิสริยังโลเก อำนาจเป็นใหญ่ในโลกหรือในโลกนี้อำนาจมันเป็นใหญ่ มีข้อความปรากฏชัดอยู่อย่างนี้ บางคนก็ถือว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไม่ได้ตรัสนี่คำเขียนนี่ผิดคำเขียนนี่เขียนทีหลัง อ้างกันไปตามเรื่อง แต่เราเห็นว่าคำพูดนี้พระพุทธเจ้าต้องตรัสจริง ว่าในโลกนี้อำนาจมันเป็นใหญ่ ถ้าเมื่อโดนอำนาจครอบงำมาแล้วมันก็ถือว่าเป็นกรรมของบุคคลนั่นแหละ นั่นต้องระวังให้ดีที่จะไปต่อต้านมันเข้าอย่าให้กลายเป็นเรื่อง ชิบหายของตัวเอง แล้วให้มันเป็นเรื่องของกรรมบ้าง กรรมการกระทำแต่ผลหลังมันมีผล ทำให้บุคคลนั้น อยู่ในฐานะเหมือนกับว่าถูกละเมิดสิทธิหรือว่าถูกกดขี่ข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรมเป็นต้น อย่าไปหลงว่าเราจะหาชื่อเสียงด้วยการกระทำต่อต้านต่อสู้เพื่อ สิทธิมนุษยชน ทางพุทธศาสนายอมรับ แต่ว่ามันต้องเป็นการกระทำที่ถูกต้อง ไม่ใช่การกระทำที่งมงายหรือการกระทำเพื่อหาชื่อเสียงให้แก่ตนเอง แล้วมันก็ไม่ถูกกับความเป็นธรรม โดยธรรมชาติสำหรับคนที่ถูกละเมิดสิทธิ คือว่าเขาจะต้องได้รับผลกรรมของเขา เดี๋ยวมันก็จะเกิดต่อต้านพระเจ้ากันมาว่าทำไมลงโทษคนนี้ หรือก็จะต่อต้านผล กฎแห่งกรรมว่าทำไมมาลงโทษคนนี้ ต่อต้านกฎแห่งกรรมมาเลยมันมันเก่งถึงขนาดนั้น กรรมมันก็ต้องเป็นกรรมต้องเป็นกฎแห่งกรรม คนที่ต้องรับผลแห่งกรรมโดย แสดงออกมาเป็น ภาพ ของการถูกละเมิดสิทธิมันก็ต้องมีในโลกนี้มันต้องมี กรรมที่อยู่เบื้องหลังใครไปรู้ของเขาเขาก็ทำมานาน นั่นคนที่ทำชั่วมานานมันจึงได้รับผลของกรรมในลักษณะที่เหมือนกับว่ามันไม่เป็นธรรมที่สุด เขาไปทำอะไรทีหลังความผิดเพียงนิดเดียวก็ถูกฆ่าตายอย่างนี้ ทำไมไม่นึกถึงไอ้บาปกรรมทั้งหลายที่เขาทำไว้เป็นอันมากนั่นมันมันถูกต้องแล้วมันมันมันสมควรแก่กันและกันแล้ว ประชาธิปไตยมันถูกแล้วแต่ว่ามันต้องเป็นธรรม มันบางคนถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยอำนาจกรรมเก่าของเขา มันก็ยังเป็นประชาธิปไตยอยู่นั่นเอง เราช่วยกันทำให้ ศีลธรรมกลับมา ให้ความรู้สึกทางศีลธรรมกลับมา แล้วมนุษย์ก็จะเคารพสิทธิ ของมนุษย์ด้วยกันเองมากขึ้น นี่เรียกว่าฟ้าสาง ทางป้องกันสิทธิ ของมนุษยชนคือผู้อื่น เราต้องมีการลืมหูลืมตาที่จะปฏิบัติหน้าที่นี้ถูกต้อง แม้ที่สุดแต่ว่าสิทธิของสัตว์เดรัจฉาน เราก็ต้องดูดีๆจะเข้าไปเป็นผู้คุ้มครองป้องกันก็ต้องทำให้มันถูกต้อง ไม่งั้นจะกลายเป็นคนทำผิดซะเอง นี่เรามาเรียกว่าฟ้าสาง ทางสิทธิมนุษยชน เป็นธรรมะข้อสำคัญข้อหนึ่งทีเดียว ที่เราจะต้องช่วยกันรักษาความถูกต้องความยุติธรรมความเป็นธรรมความชอบธรรมของผู้อื่น แต่ว่าอย่าหลับหูหลับตาทำ ขอให้ทำอย่างมีแสงสว่าง นั่นขอให้ฟ้ามันสางในทางนี้ มากขึ้นเถิด ผู้ที่จะละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้อื่นก็จะได้ลดไปจะได้ถอยถอยหลังไป แล้วผู้ที่จะเข้าไปป้องกันสิทธิมนุษยชนของผู้อื่นก็จะไม่ทำอย่างพลีผลาม และไม่ทำอย่างหลอกลวงคือหาชื่อเสียงให้แก่ตนเองโดยการกระทำอย่างนี้ ให้เขายกย่องว่าเป็นวีรบุรุษหรือมหาวีรบุรุษ เอาละก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญที่ต้องหยิบขึ้นมาศึกษาพินิจพิจารณาและจัดการให้ถูกต้อง นี่เป็นเรื่องภาษาทางสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องสุดท้ายของการบรรยายในวันนี้ อาตมาเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วสำหรับการบรรยายในวันนี้ ขออภัยครั้งหนึ่งว่าทำไมต้องพูดเรื่องชนิดนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องธรรมะโดยตรงก็เพราะเหตุผลดังกล่าวแล้วข้างต้น ว่าขอยืมธรรมะนี้ เขียนหนังสือเรื่องนี้ ให้จบเสียทีเพราะมันผูกพันกับอาตมาอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอยุติการบรรยาย เป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลายให้สวดบทพระธรรมคณะสาธยายส่งเสริม กำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นไปสืบต่อไป